สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วในวันที่ 29 ตุลาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับ ครับวันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องกดไปฟังไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวการรบกันที่รัฐกะเหรี่ยง KIO KIA นะครับ เช้าวันนี้นะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ มีการบังคับพี่น้องประชาชนไม่ให้ออกจากหมู่บ้าน และไม่ให้ทำงานไม่ให้ทำมาหากินนะครับ ให้พี่น้องประชาชนกักตัวในหมู่บ้าน และพี่น้องประชาชนก็มีการทยอยวางแผนที่จะหลบหนีออกจากหมู่บ้านนะครับ ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ ได้วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนจะเอาตัวรอดไม่ได้นะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนต้องอดยากอดตายในหมู่บ้านนะครับ มีการบังคับพี่น้องประชาชนไม่ให้พี่น้องประชาชนไปไหนมาไหนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนกักตัวอยู่ในหมู่บ้านและในบ้านต่างๆของไผของมันนะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายมีการเข้าไปเผาบ้านพี่น้องประชาชน และรีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชน และเอาสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนนำมาเป็นอาหารจำนวนมากนะครับ มีการกดขี่รังแกข่มเหงพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ทำกับพี่น้องประชาชนชาวรัฐกะเหรี่ยงเหมือนผักเหมือนปลานะครับ เหมือนไม่ใช่คนนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องหล่ายนะครับ ที่พยายามจะกวาดล้างชาติพันธุ์และกลุ่มต่างๆที่มีในประเทศที่ไม่ใช่ชาวพม่าที่อยู่ในจังหวัดใหญ่นะครับ พยายามจู่โจมตีและฆ่าล้างอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในเวลาที่ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ เข้าไปจู่โจมตีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามกดขี่ชาวรัฐกะเหรี่ยง KIA KIO นะครับ ที่ได้อยู่ติดกับทางอินเดียและจังหวัดพาก้านลงไปทางมิจินานะครับ วันนี้ก็มีการปะทะกันอย่างหนักเลยนะครับ ถึงมาเช้าวันนี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายไม่ให้พี่น้องประชาชนออกจากหมู่บ้านนะครับ ในเวลาตี 3:51 นาที ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายใช้ทางระเบิดขนาดใหญ่ทิ้งใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนถูกไฟไหม้ไปสามหลังนะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ยิงปืนไปทุกทิศทุกทาง และยิงข่มขู่พี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนลงบ้านก็ได้ถูกกระสุนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่าย ข้ามยา 304 ข้ามยา 302 ที่เป็นกองพันที่ 6 และกองพันที่ 4 นะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์นะครับมีการกดขี่พี่น้องประชาชนอย่างหนักนะครับพี่น้องประชาชนก็แอบหนีออกจากหมู่บ้านและไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็พี่น้องประชาชนอดไม่ได้นะครับก็พยายามทยอยหนีออกจากจังหวัดนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ที่ได้ใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์มาเห็นกองพี่น้องประชาชนกำลังจะออกหมู่บ้านนะครับก็มีการทิ้งระเบิดและยิงปืนกลใส่พี่น้องประชาชนเพิ่มอีกทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ30กว่าคนนะครับและได้เสียชีวิตไป2คนนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์นะครับก็สั่งการลงมานะครับที่เป็นจกต่อมินทุนที่รองมินออนไลน์นะครับสั่งการว่าพี่น้องประชาชนชาวรัชกินนะครับเหมือนผักเหมือนปลาอยากเอาตายก็ตายได้นะครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องและไม่มีใครห้ามนะครับขีดของมินออนไลน์นะครับและมีการยิงพี่น้องประชาชนจริงและสังหารจริงนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ที่ได้เข้ามาประจำการที่จังหวัดภายก้านนะครับจังหวัดภายก้านก็มีจำนวนเป็นหลายพันนายนะครับที่เป็นกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ที่มาประจำการนะครับทว่าหลังจากที่เข้ามาถล่มการเจิดของกองทัพรัฐกินเรียบร้อยแล้วมีการเสริมทัพเข้ามานะครับนี่ขบวนของกองทัพลูกน้องมินออนไลน์เข้ามาอยู่ในพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้ถูกกดขี่รังแกข่มเหงนะครับก็ไม่สามารถอยู่ได้ในพื้นที่พยายามหลบหนีออกจากพื้นที่กันเป็นจำนวนมากนะครับเรามาต่อกันที่ในพื้นที่โกก้าง MNDAA นะครับก็ได้มีพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มีการหลบหนีออกจากพื้นที่เช่นกันก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพลูกน้องมันลายยิงระเบิดและทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโกก้าง MNDAA นะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไปอีก5คนและบาดเจ็บ30กว่าคนนะครับและพี่น้องชาวโกก้าง MNDAA ที่พยายามหนีออกจากพื้นที่นะครับขนข้าวขนของออกจากจังหวัดนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์มายิงเช่นกันนะครับและพี่น้องประชาชนก็ได้พากันหนีเข้าป่าไปคนละทิศคนละทางหนีโหชุกโหชนนะครับไม่ให้กองทัพลูกน้องมินออนไลน์จับตัวได้แต่อย่างใดนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินออนไลน์ที่พยายามปราบปรามพี่น้องประชาชนชาวชาติพันธุ์ต่างๆที่มีในประเทศนะครับที่ยังปลอดภัยที่ไม่ได้ปราบปรามก็คือเป็นโกก้าง MNDAA ที่เป็นทหารนะครับแล้วที่เป็นพี่น้องโกก้าง MNDAA ที่ไล่ถูกกดขี่รังแกได้หนีออกจากจังหวัดหลายร้อยคนแล้วนะครับที่ปลอดภัยที่สุดนะครับที่ในพื้นที่ UWSA บ้าแดงนะครับไทยกองทัพลูกน้องมินออนไลน์และมินอองไลน์และจอมินทุนมักกล้าเข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่าเปลี่ยนเจ้าของยาเสพติดระดับโลกนะครับกลุ่มนี้นะครับไม่มีใครกล้าไปเขายุ่งนะครับเพราะว่า อยู่ภายใต้ของจีนนะครับจีนสั่งการนะครับเป็นเครื่องมือของจีนนะครับฝ่ายกองทัพลูกเมืองลายก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับ UWSA บ้าแดงที่ค้ายาเสพติดระดับโลกนั้นนะครับเรามาต่อกันที่กะเหรี่ยงกะเรนีที่เป็นกระดิ่งแรงใช้โดรนตรวจสอบตามพื้นที่ต่างๆที่ไล่เข้าไปเจอกับขบวนของกองทัพลูกน้องเมืองลายที่จะเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNDF หรือกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ได้มีการยิงกันไปมาทำให้ไผ่กองทัพลูกน้องเมืองลายร่วมตาย2นายและระบาดเจ็บ10กว่านายนะครับฝ่ายกองกำลัง KIA นะครับก็ได้เข้ามาร่วมเลยนะครับเพราะว่าเฉียดติดกันนะครับกับกองกำลัง KNDF หรือกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ได้เกิดการปะทะร่วมกันนะครับของกองกำลังก็ร่วมกันโจมตีกองทัพลูกน้องเมืองลายอย่างดุเดือดนะครับในเวลาตี 5มีพี่น้องประชาชนที่เข้ามาในตลาดนะครับก็ได้มาเจอกองทัพลูกน้องเมืองลายที่จะบุกรุกเข้ามานะครับมีขบวน3คันที่จะเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงกะเรนีนะครับก็ได้ถูกรายงานให้กองกำลัง KNDF หรือกระดิ่งแดงนะครับเข้ามาดักยิงตามท้องถนนต่างๆทำให้ขบวนทั้ง3คันได้สูญเสียตามท้องถนนต่างๆนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ไล่ทับข่าวว่าขบวนถูกโจมตีนะครับก็ได้ใช้ทางอากาศยานเข้ามาถึงระเบิดใจบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้พร้อมทั้งโรงเรียนหนึ่งหลังนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้ตื่นตระหนกตกใจในเวลาตี 5กว่าๆก็ได้พากันหนีออกจากพื้นที่นะครับจูงลูกจูงหลานจูงสัตว์เลี้ยงต่างๆและขวนผ้าขวนครัวหนีออกจากพื้นที่นะครับกลัวว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายมาทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ซ้ำอีกรอบนะครับพี่น้องประชาชนก็เลยพากันหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายกองทัพโลกน้องมินลายที่ได้วางแผนจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์หรือพี่น้องประชาชนชาวชาติพันธุ์ที่ไม่ติดอาวุธที่ไม่มีอาวุธนะครับเพราะฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายจะไปกดขี่คนที่ไม่มีอาวุธและคนที่ไม่มีทางสู้นะครับฝ่ายกองทัพมินออนไลน์นั้นจะเอาพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายระดับหนึ่งนะครับและมีการยิงปืนไปทุกทิศทุกทางเลยยิงข่มขู่พี่น้องประชาชนสนั่นหวั่นไหวทั่วหมู่บ้านไปหมดนะครับพี่น้องประชาชนก็ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากหมู่บ้านครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้เดินขบวนมาในพื้นที่90กันนายนะครับก็ได้มาเหยียบดักระเบิดของกองกำลัง KNDF หรือกะเหรี่ยงกะเรนีนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายมีการล้มตายเพิ่มขึ้นอีก4นายและบาดเจ็บ6นายนะครับในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันและเกิดการระเบิดทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายมีการสูญเสียนั้นก็เป็นทุ่งนาของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแรงรายงานมาว่าในพื้นที่เขตทุ่งนาไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ใกล้นะครับเพราะว่าเริ่มมีศพของกองทัพลูกน้องมินลายนะครับและได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายพยายามยิงปืนใหญ่มาใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและในทุ่งนาต่างๆที่ได้ รับความเสียหายนะครับเรื่องของการสิ่งปลูกสร้างของพี่น้องประชาชนก็ได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับต่อไปกองทัพลูกน้องมินลายยิงปืนไปทุกทิศทุกทางและยิงไปมั่วทั่วตามหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันเช้าวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ภาพข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ